ผมอดุลครับ อดุล
อันนี้เกสรบัวจงกลค่ะ อ๋อ วันนี้มาสักการะแม่ย่าค่ะ
คือเรื่องของเรื่องวันนี้วันนี้ตั้งใจจะมาไหว้ท่านเลย เพราะว่าถึงแม้จะเฉียดไม่ถูกก็รู้สึกว่าบารมีท่านสูง อะไรที่บนไว้ก็เลยมาแก้ซะ และอะไรที่ท่านจะดลบันดาลให้ใหม่อีกก็
รอบหน้าก็ยินดีรับไว้
ยินดีครับยินดีเอ่อเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ก็เลยมากราบไหว้บนท่านด้วยนะครับ เพื่อขอรางวัลใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขาบนอะไรกัน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ่อส่วนใหญ่เอ๊ะน่าจะเป็นไข่ต้ม ก็เลยว่าบนว่า
ไข่ร้อยฟอง
เอ่อไข่หนึ่งร้อยฟองนะครับ ก็มันก็มาจากความตั้งใจ
วันนี้มาถวายท่านแล้ว <laughs>
มาจากความตั้งใจของเรานะครับ ที่ที่เราจะเอ่อมามาไหว้ท่านนะครับ ถึงแม้ถึงแม้จะเฉียดแต่ก็ นับถือครับนับถือก็นอกจากมาท่องเที่ยวแล้วตรงเนี้ยเราก็ได้มามีโอกาส มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า ต่างๆนะครับที่ทางทางสถานที่นี้จัดหาจัดหามามาสิงสถิตอยู่ณที่นี้นะครับ ก็ขอให้ให้พวกเรานะครับ หรือคนที่คิดจะมาเที่ยวเนี่ยลองมานะครับลองมาดูแล้วผมเชื่อว่านะครับ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆ โดยเฉพาะเอ่อท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ก็อาจจะได้ได้รับโชคใหญ่นะครับนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ <laughs>
<laughs>